ว่านหางจระเข้ คุณสมบัติคือ เอาเมือก ไปใช้ป้องกันแผล ไฟไหม้น้ำร้อนลวก แล้วก็เอาไป สกัด ทำโลชั่น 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 ทำแชมพู ทำสบู่ได้ เราจะสังเกตว่ามันจะมีเมือก เมือกดำๆ เมือกดำๆที่อยู่ตรงเนี้ย มันจะออกเมือกดำๆออกมา อยู่ที่โคน โคนของต้นว่านหางจระเข้เนี่ย ไอตัวยางดำๆเนี่ย เราจะไปทำยาดำ เป็นส่วนผสมของสมุนไพร สูตรสมุนไพรหลายอย่าง เพราะว่ายาดำเนี่ย ตัวยางของว่านหางจระเข้เนี่ย มันจะ มันจะเป็นยาถ่าย ทำให้เราถ่ายได้ดี เป็นยาระบาย ทำให้เราระบายได้ดี อันนี้เราไป เดี๋ยวเราเอาไป ไปปอกเปลือกเพื่อเอาเมือก เอาเมือกไปปั่น แล้วก็กรอง แช่ตู้เย็นไว้ ว่านหางจระเข้เนี่ยจะเสียง่าย ถ้าเราสกัดออกมาเป็นน้ำแล้วนะ คืนเดียวก็เสียแหละ ถ้าเก็บไว้ด้านนอกนะ ถ้าไว้ในตู้เย็นก็เก็บได้นานหน่อย ก็ได้เยอะ เยอะพอสมควรนะ เห็นนะ เห็นยางมันไหม ก็ได้พอประมาณ เดี๋ยวเราเอากลับไป ปอกเปลือก ล้างน้ำแล้วก็หั่นข้าง อย่างนี้สองข้าง แล้วก็หั่นกลาง หั่นฝั่งนี้ ให้ว่านหางจระเข้แล้วเราก็เอามาปอกตรงนี้ เอาส่วนนี้ออกก่อน แล้วก็หั่นครึ่ง แล้วเราก็ใช้ช้อน ใช้ช้อนปอก ก็จะได้เป็นวุ้นออกมา ขั้นต่อไปเราก็ล้างยางว่านหางจระเข้ด้วยน้ำต้มเดือด โดยแช่ทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที เทน้ำต้มเดือดลงไป แช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็เอาไปกรอง ฟองก็ไปแล้วสักฟองก็เริ่มจะ หาย แล้วเดี๋ยวเรานำไปกรอง ก็จะเหลือเมือกเมือกอย่างนี้ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือ น้ำ ใสๆตรงนี้ สิ่งที่ได้ เดี๋ยวเราไปตุ๋น อีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ ใส่ภาชนะเป็นขวดไว้เก็บในตู้เย็น เพราะถ้าไม่เก็บไว้ในตู้เย็นจะเสียง่ายมากเลย แค่ ถ้าไว้ที่ด้านนอกตู้เย็นวันหนึ่งก็เสียแล้ว เพราะเราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสีย ต้องใส่ตู้เย็นทันทีก็เก็บไว้ได้ประมาณ เดือนหนึ่งก็ได้อยู่ เราก็เอามาตุ๋น เราก็เอามาตุ๋นโดยใส่เป็นกระทะสองชั้น มีน้ำอังไว้ด้านนอก ตุ๋นเพื่อฆ่าเชื้อ ให้พอมันเดือดมีไอขึ้นก็พอ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะไว้ในตู้เย็นได้เลย พอน้ำเดือดข้างนอกแล้วเนี่ยก็จะใช้ได้ละ ร้อน เริ่มมีควันขึ้น